ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกียาพันธ์นะครับ มาส่งเสียงตอบปัญหาแฟนๆรายการให้ได้รับทราบกันนะครับ ปัญหาวันนี้มีแฟนรายการถามบอกว่า อยากจะปลูกไม้ประดับ ที่มีสีสันสวยงาม แต่ไม่ค่อยมีเวลา อยากจะปลูกชนิดที่มันทนแต่สวย ตายยาก มีต้นไม้อะไรบ้างครับที่จะให้พิจารณา <laughs> รู้สึกสเปค นะฮะอึดด้วยทนด้วย สีสวยด้วยตายยากด้วย นะครับแต่ถามว่ามีไหมมีครับมี แล้วก็มีหลายสายพันธุ์ด้วย และในวงการ ไม้ประดับนี่เขาก็จัด ประกวดประชันกันบ่อยครั้งเลยแหละ นะครับ คือต้นไม้มันมีหลายชนิดบางชนิดก็อ่อนแอบางชนิดก็ต้องการประคบประหงม แต่ถ้าอย่างที่ท่านว่าเนี่ย ผมแนะนำต้นโกศลครับ โกศลเนี่ย มีขายตั้งแต่ต้นละบาท2 บาท ต้นเล็กๆนะ อย่างพันใบหงิกๆคุณช้างกินเลี้ยงอะไรเงี้ย ไปจนกระทั่งพันธุ์ที่มีราคาแพงมากมาย ก็แล้วแต่ลักษณะใบ แล้วก็สีสัน นะครับ ทีนี้โกศล ถามว่า สภาพแวดล้อมที่มันชอบเนี่ย มันก็เก่งอะ ร่มมันก็อยู่ได้ไม่ตาย แต่สีอาจจะไม่ค่อยสวย ถ้าอยู่กลางแดดแจ๋ๆนะครับ มันก็อยู่ได้ แต่ สี ใบอาจจะซีดลงหน่อย เพราะฉะนั้นถ้าได้แสง ทั้งวันนะ แต่ว่า แสงนั้น ไม่รุนแรงด้วยรังสีมากนักเนี่ยนะฮะ โกศลก็จะสีสันสวยงาม คือความงดงามของโกศลนั้นมันอยู่ที่ เขาเรียกว่ารงควัตถุ นะในภาษาฝรั่งใช้คำว่าพิกเมนต์ หรือจะพูดแบบบ้านๆก็บอกเม็ดสี เม็ดสีที่ใบที่มันออกมาเนี่ย มันจะมีความ สวยงาม นะครับมันจะมีความสวยงาม แล้วการ ขยายพันธุ์นี่ก็ไม่ยาก บางคนก็ขยายพันธุ์โดย ตัดกิ่งมา แล้วก็ปักชำ ก็ขึ้นแหละ หรือถ้าจะเอาให้ชัวร์ๆก็ตอน ก็ขึ้น แล้ววิธีปักชำเนี่ยนะครับ เราก็ตัดกิ่งมายาวสักประมาณคืบหนึ่ง นะ ลิดใบล่างๆออกให้เหลือใบยอดๆสักคู่สองคู่ นะหรือแม้แต่กิ่ง โดดๆเลยเนี่ย ก็ฉ่ำขึ้น เพียงแต่ว่า ไอตอนที่เราตัดกิ่งเนี่ย กิ่งด้านล่างเนี่ยเราต้องตัดเฉียง ให้เป็นปากฉลาม เวลาแทงทิ่มลงไปในวัสดุ มันจะได้ง่าย นะวัสดุเราก็ใช้ ทรายผสมขี้เถ้าแกลบ หรือเดี๋ยวนี้บางคนเอาขุยมะพร้าวก็ยังมีเลย นะพอให้เก็บความชุ่มชื้น แต่อย่าถึงขนาดแฉะเกินไป นะครับ แต่ว่านอกจากตัดให้เป็นปากฉลามแล้วเนี่ย ถ้าเราใช้ปลายมีดสะอาดเนี่ยนะกรีด ให้เป็นรอย นะสัก2รอยหรือ3รอยรอบกิ่ง อันนั้นจะเป็นการเพิ่มพื้นที่ การเกิดรากได้ดี โอ้ยถ้ายิ่งมีฮอร์โมนเร่งราก นะครับ ซื้อมาตามร้านมีขายเป็นขวด หรือแม้กระทั่ง ไม่มีฉลากมาตรฐานด้วยซ้ำเดี๋ยวนี้เขาก็เอามาผสมใส่ขวดขายกันเองเยอะแยะ นะจุ่ม แล้วก็รอให้แห้งแล้วก็ปัก มันก็จะออกรากได้เร็ว ทีนี้ถ้าทำแค่กิ่งสองกิ่งต้นสองต้น สมมติเราปักหนึ่งกิ่งหนึ่งกระถาง กระถางนั้นเราก็หุ้ม นะหุ้มเป็นกระโจมด้วย ถุงพลาสติก นะครับ เพราะว่าไม่เกิน15วันละ มันก็จะแตกใบออกมา แต่ถ้ามันเหี่ยวแห้งไปนั้นแปลว่าไม่สำเร็จแล้วแปลว่าตายแล้ว นะครับส่วนการตอน ก็ไม่ต้องควั่นกิ่งนะครับ ไม่ต้องควั่นกิ่ง แต่การตอนมันจะดีกว่าตรงที่ มันยังอยู่ในต้น คือยังไงกิ่งนั้นมันก็ไม่ตาย นะแต่เราจะใช้วิธีเอาปลายมีดเนี่ยไปกรีด ที่ตรงกิ่งกึ่งแก่กึ่งอ่อน กรีดเป็นรอยรอบกิ่งสัก3รอย แล้วก็ถ้ามีฮอร์โมน ก็ยิ่งดีเอาฮอร์โมนเนี่ย ไปป้ายทาไว้ตรงบริเวณนั้น เสร็จแล้วเราก็เอา ขุยมะพร้าว ซึ่งผสมน้ำหมาดๆคำว่าหมาดๆหมายถึง 70% 70% เราจะวัดยังไง เราก็ เอาน้ำคลุกเคล้าขุยมะพร้าวแล้วเราบีบ นะ ถ้าบีบแล้ว น้ำไม่ไหลออกง่ามมือ แต่พอเรา คลี่มือออกมา มันยังจับเป็นก้อนนั่นแหละครับความชื้นนั่นแหละกำลังดี ถ้าเป็นนักตอนกิ่งต้นไม้เขาก็ ว่างๆเขาก็นั่งยัด ใส่ตุ้มเล็กๆไว้ เป็นร้อยๆตุ้มเลย พอถึงเวลาจะใช้ เขาก็หยิบมาแล้วก็ เอามีดผ่า นะตามความยาวของตุ้มเนี่ยผ่ากลางนะแล้วก็แหวก ขุยมะพร้าวออก แล้วก็เอาไปหุ้ม ทีนี้เวลาตำแหน่งที่จะวางเนี่ย เราจะต้องเอาก้นถุงเนี่ยขึ้นข้างบน ปากถุง ลงชี้ลงดิน นะแหวก หุ้มเข้าไปแล้วเราก็มัดหัวมัดท้าย อย่ามัดกลางนะครับถ้ามัดกลางมันจะไป จำกัดการพื้นที่เกิดราก นะครับมัดหัวมัดท้าย นะครับ หลังจากนั้นก็ รอครับ แล้วก็คอยดูตุ้ม ขุยมะพร้าวที่เราเอามาหุ้ม อย่าให้มันแห้ง เพราะมันต้องการน้ำเพื่อความชุ่มชื้น ครับก็สักประมาณ20วัน ก็เกิดรากแล้ว พอเราเห็นรากมันแตกออกมาตอนแรกเนี่ย รากที่แตกออกมามันจะสีเป็นสีขาวๆถ้าไม่รีบร้อนจนเกินไปเพราะเราไม่ได้ทำในการค้า เราก็รอให้มันแตกรากออกมาเป็นรากแขนงสีน้ำตาล ตัดกิ่งมา เอาพลาสติกออก และเราก็ปลูกลงกระถาง นะครับ ปลูกลงกระถางเพื่อรอให้รากจับดิน อันนี้ก็อย่าเพิ่ง เอาไปตั้งไว้กลางแดด นะครับพอปลูกลงกระถางอัด ให้แน่นอย่าให้กิ่งโยกไปโยกมา ดินที่เราใช้ปลูกเราก็ใช้ดินผสมนั่นแหละ ดินผสมก็จะมีปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก1ส่วน ขุยมะพร้าวกาบมะพร้าวสับ นะแล้วก็แกลบเผา1ส่วน นะครับ ใส่ลงไป บางคนก็ถ้ามั่นใจว่าดินปลอดเชื้อ เขาก็เอาดินใส่เข้าไป อีก1ส่วน นะครับ อันนี้ก็ ตั้งไว้ที่ร่ม รำไรรำไรก่อน จนกระทั่งรอให้ โกศลเขา แตกใบออกมานั่นแปลว่า รากเริ่มเดินเริ่ม จับดินเรียบร้อยแล้วก็ใช้ปุ๋ยสูตรเสมอเนี่ยครับเพื่อการเจริญเติบโตดีถ้ามันตั้งอยู่ในตำแหน่งที่แสงพอเหมาะ ได้ความชื้นต่อเนื่องนะครับ ฟอร์มของต้นเนี่ยจะสวย นะฮะทีนี้พอกระถาง มันเริ่มเล็กไปแล้ว ต้นชักเริ่ม ใหญ่ขึ้นแล้ว เราก็เปลี่ยนกระถางเรื่อย ต้นใหญ่แค่ไหนเราก็ใส่กระถางใหญ่แค่นั้น ในงานประกวดไม้ดอกไม้ประดับของ จังหวัดนครปฐมเนี่ย เขาก็จะมีโกศล นะฮะมาประกวดกัน แต่อันนั้นก็ กระถางเขาก็เกือบ จะ เรียกว่า 60% นะครับก็ขนาดใหญ่สวยครับมีหลายพัน บางพันใบก็เป็นเหมือน เขาเรียกพระขัน นะฮะ ใบแหลมๆมีหลากหลายชนิดแล้วแต่จะชอบ แต่เคล็ดลับในการปลูก ไม้ดอกก็ดีไม้ประดับก็ตามนะครับ เวลาปลูกอย่าไปปลูกต้นเดียว ปลูกให้เป็นกลุ่ม และถ้าวางเป็นในหนึ่งสวนหนึ่งกลุ่ม ก็จะสวยงามมากผมเสียดายนะ เสียดายว่า ไอ้ตอนหนุ่มๆมีเรี่ยวแรง ที่จะไปเพาะไปปลูก ก็ เรียกว่า ไม่มีเวลาพอที่จะทำอย่างนั้น ตอนนี้เกษียณอายุมาหลายปีแล้ว มีเวลา ที่จะทำแต่ เรี่ยวแรงก็ไม่มีซะแล้ว เนี่ยสมดุลชีวิตมันไม่มีแบบนี้เพราะฉะนั้นใครมีเรี่ยวแรงปลูกต้นไม้ จะเป็นไม้กระถางไม้ลงดินได้หมด นี่วันนี้ผมก็แนะนำโกศลแต่ความจริงยังมีต้นไม้อีกตั้ง หลายอย่าง ที่เรียกว่า อึดทรหดอดทน บางอย่างก็ทนแต่ว่ามันไม่ทนเท่าโกศล พอโกศลที่เจอน้ำขาดไปหน่อยก็ยังไม่ค่อยจะเหี่ยวอะไร แต่อย่างต้นไม้ที่ชื่อว่าลายกระหนก อย่างลายกระหนกเนี่ย นะก็อึดทน แต่ว่าถ้าเจอน้ำไม่ถึงมามันมักจะแสดงอาการเหี่ยวให้เห็นชัดเจนนะครับซึ่งเราก็จะได้ค่อยๆคุยกันต่อไปครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมาย เติบโตมา 40 ปีตามมานะมีน้องสีก็ใช้ ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใคร ใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้า เพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผม เหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก NPK และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร 16 8 8 พลัง 2 สูตร 16 12 8 พลัง 2 สูตร 16 20 0 และสูตร 15 15 15 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหูวัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน